สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวอีสานจะพาทุกคนมากินยำขนมจีนค่ะ มา เทลงไปเลย นี่ แต่ว่าอยากกินกระเทียมโทนค่ะ เปิดกัน ใส่กันไปเลย นี่ค่ะพี่น้อง นี่กระเทียมโทนดอง อิหยังก่อนล่ะ ดองน้ำผึ้ง อ่ะ ใส่น้ำมันลงไปด้วย ยำขนมจีนใส่ เพราะฉันจะกินกระเทียมโทน มาเมืองไทยสักที ก็ต้องได้กินกระเทียมโทนเนาะพี่น้องเนาะ มา แซ่บๆ นำกัน น้ำยำขวดเดียวจบ มาบัดนี้ แซ่บๆ นำกัน เขือ จูนบอก ผักก็เยอะมาก เขือ ผักแตง สลัดคอส จริง เส้นสด มา แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง เมืองไทยเรา อะไรก็มีแบบง่ายๆ น้ำยำขวดเดียวจบ มีขนมเส้นอย่างเดียวก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่งได้กินกระเทียมโทน บ่เคยกินจักเทื่อ ครั้งแรก เห็นแต่เพิ่นขายกัน บ้านนอกแฮง <laughs> มาเมืองไทยไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวพี่น้อง ใกล้จะกลับแล้ว เพิ่งจะได้ทำ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง กรอบ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ แซ่บๆ คือเก่าค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ